ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ แล้ววันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับเกม Once Human วันนี้หลังจากอัปเดต ผมก็ได้ไปพบระบบหนึ่งที่น่าสนใจ และได้ทำการหาข้อมูลเพื่อมาแบ่งปันชาว Meta Human ทุกคน ซึ่งเป็นระบบที่ค่อนข้างมีประโยชน์มาก โดยระบบนี้มีชื่อว่า Mod Conversion เจ้าระบบนี้เนี่ยคือการที่เรานำ mod ที่ไม่จำเป็นกับ build ในปัจจุบันของเรา ไปทำการแปลงเป็น mod ที่เราต้องการได้ โดยเงื่อนไขคือเราต้องเคยครอบครอง mod นั้น สาม ชิ้นขึ้นไป ระบบนี้เป็นระบบที่ค่อนข้างมีประโยชน์มากสำหรับคนที่พยายามจะหา mod ที่ substat ตรงกับสายของตัวเอง ก่อนที่จะลงลึกผมขออธิบายเกี่ยวกับ suffix ของ mod สักเล็กน้อยนะครับ suffix แรก Talents จะมี stat Elemental Damage เสมอ และสามารถมี stat Status Damage เสริมได้ ไม่สามารถหา Crit Damage Weapon Damage Weak Spot Damage ได้ใน suffix นี้ ต่อมา Violence จะมี stat Crit Damage เสมอ และสามารถมี Weapon Damage เสริมได้ ไม่สามารถหา Weak Spot Damage Status Damage Elemental Damage ได้ใน suffix นี้ สุดท้าย Precision Damage จะมี stat Weak Spot Damage เสมอ และสามารถมี Weapon Damage เสริมได้ ไม่สามารถหา Status Damage Elemental Damage Crit Damage ได้ใน suffix นี้ นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็น mod ที่ drop จาก Prime War ที่เป็น mod ที่ตรงสายสำหรับความสามารถของปืนโดยตรง และ mod ที่ไม่มี suffix คือสามารถเป็นไปได้หมด ต่อมาเราจะมาเจาะลึกระบบนี้กัน อย่างที่ผมได้บอกนะครับ เงื่อนไขคือต้องครอบครอง mod นั้นทั้ง สาม ชิ้นขึ้นไป เริ่มแรกด้านซ้ายจะเป็นฝั่งที่เราต้องเลือก mod ที่เราต้องการจะสร้าง ตรงรูปบวก หก ช่อง คือช่องที่เราต้องใส่ mod ให้ครบนะครับ ถ้าเราเลือก suffix ก็ต้องใส่ mod ที่ suffix ตรงกับที่เราเลือกเท่านั้น สี่ ช่อง แต่ว่าถ้าเกิดเราสุ่มก็คือเลือกอะไรก็ได้เลยครับ หก ช่อง ตรงบริเวณเหนือช่องที่เราใส่ mod ที่จะนำมาแปลงมี suffix ให้เราเลือกอยู่ หรือเราจะสุ่มก็ได้ เหนือขึ้นมาจะเป็นตัวบอกว่าถ้าเราใส่ครบแล้วเราจะมีโอกาสได้ substat สีอะไร ความแรงระดับไหน เมื่อเราเลือก mod ที่เราต้องการแล้ว เลือก suffix แล้วใส่ mod ได้ครบ หก ช่อง หลังจากนั้นกด F เพื่อแลกออกมา เพียงเท่านี้เราก็จะได้ mod ที่เราต้องการเพื่อนำไปใช้งาน โดยไม่ต้องสแปมดันหนักๆ เพื่อหา mod ที่เราต้องการให้เปลือง controller อัปเดตครั้งนี้มีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสามารถ comment ไว้ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ